ครับ ก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้นก็บ่ใจ้ยากอะหยังนะครับอืม ต้านเฮียนอักขระนะครับอืมก็คืออักษรนะครับมา ในในภาษาไทยนะครับมา เฮียนไม้นะครับก็คือสระนะครับเห็นไหมอ่าเอาสองอย่างนี้มาผสมกำกันตามหลักการของภาษาล้านนานะครับเห็นไหมอ่า เจ็ดวันหนึ่งเดือนต้านก็อ่านออกเขียนได้แล้วนะครับเห็นไหมอ่าก็ไม่ยากนะครับมันจะไม่ยากตอนที่ว่าเราจะไปขยายความเมื่อคนอื่นได้หู้ได้หันนะครับมันมันมันยากตอนนี้แล้วครับเห็นไหม เพราะว่าคนทั่วไปเพิ่นบ่ได้เรียน ได้ อ่านอย่างมานะครับมันก็อย่างว่ามันคนอ่านออกเขียนได้เนี่ยมันยากนะครับมันมันน้อยนะครับอืม เพราะนั้นการที่จะเอาไปอวดอู้คนอื่นในหูด่านตัวนะเราต้องใช้ภาษา อื่นๆนะครับมา เทียบเคียงหรือที่เปิ้นฮ้องว่าปริวัตินั่นแหละครับเห็นไหมอ่าอันภาษาในโลกเนี่ยนะเห็นไหมเปิ้นก็ใช้ปริวัติกันทั้งนั้นนะครับมา อ่ายกตัวอย่างเช่นอัน เวียดนามเนี่ยนะครับเปิ้นเปิ้นบ่ได้เรียนภาษายึกยึกยือๆไอ้แบบ อ่าภาษาจีนนั่นนะครับเห็นไหมเกาเงาเปิ้นเป็นอย่างนั้นนะครับ เปิ้นบ่ได้เรียนมาเป็น สองร้อย สามร้อยปีแล้วนะครับเห็นไหมมันก็ ทำให้ลูกให้หลานมาเดียวนี่เปิ้นอ่านมาได้นะภาษายึกยึกยืออะไรหมดนั้นนะครับเปิ้นก็เลยหันไป เอาอักษรอาราบิกนะครับมาสะกดเขียนตาม อ่า เป็นภาษาของเปิ้นนะครับเห็นไหมเปิ้นก็ มันเนื่องจากว่าอันภาษาเวียดนามเปิ้นก็ผันเสียงได้ตามหลายๆเสียงเหมือนกันเอกโทที่จัตวาเหมือนกันนะเห็นไหมเปิ้นก็เลย ใส่จุดใส่หมวกใส่ขีดใส่อะไรมั่วสปะสเปนนะเปิ้นก็จะใส่หมดนะครับลองไปกอยนะครับในภาษาเวียดนามนะครับปัจจุบันเนี่ยเห็นไหม อ่าเปิ้นเพื่อให้ได้ตามเสียงของเปิ้นนะเนี่ยนี่คือเปิ้นฮ้องว่าปริวัตินะครับ ปริวัติ อ่าเอาภาษาอื่นมาแล้วก็ดัดแปลงอย่างนิดๆหน่อยๆนะก็ใส่ให้มันได้ตามเสียงของเปิ้นนะอันนี้เนี่ยเปิ้นปริวัตินะครับอ่า ในยุโรปมันก็เหมือนกันนะครับมาอย่างประเทศอันฝรั่งเศสนะครับเยอรมันนะครับ ยูเครนรัสเซียนะเห็นไหมอ่าประเทศเหล่านี้เปิ้นก็ เอาภาษาอาราบิกนะครับอักษรอาราบิกนะครับมาเขียนเป็นภาษาของเปิ้นเหมือนกันนะครับอ่าเปิ้นใส่จุดใส่อย่างหมูอัน เครื่องหมายอย่างก็ว่ากันไปนะครับอ่าบางครั้งเปิ้นยังเปลี่ยนตัวอักษรบางตัวเหมือนกันนะเออมันได้ตามสำเนียงของเปิ้นนะครับเห็นไหมอ่า อันนี้คือการปริวัตินะครับอืม อันอังกฤษนั่นนะเปิ้นใช้ อักษรอาราบิกไปเขียนภาษาของเปิ้นนะเปิ้นบ่ใส่อย่างสักอย่างล้นๆอย่างนี้นะก็เห็นไหมอ่าก็ แต่เปิ้นเขียนออกมาเรียบร้อยสะกดเขียนออกมาแล้วเปิ้นอนุญาตให้ ผันเสียงได้ตามชอบนะครับ <laughs> เห็นไหมอันนี้คือลักษณะภาษาอังกฤษนะจะผันเสียงจะได้กันแล้ว เอกอ่าหรือจัตวาหรือตีหรืออะไรก็จ้างมันก็ออกมาเป็น อ่าแล้วแต่บริบทในอ่าประโยคนั้นนะครับเป็นคำถามก็ว่ากันไปนะครับเป็นประโยคธรรมดาก็ว่ากันไปนะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงได้ตามใจชอบเลยไหม มันก็เหมือนอ่าภาษาล้านนาของเรายุคต้นๆนะครับ อันยุคต้นๆของเรามันบ่มีไม่เยาะไม่ซัดนะครับไอ้แม่เปิ้นก็พันเสียงได้หลายเสียงเหมือนกันนะครับไอ้แม่ก็เอาไปตามบริบทไอ้แม่อันนี้คือลักษณะของ ภาษานะครับอ่ารุ่นหลังๆมา อ่าภาษาล้านนาเฮาก็ใส่ไม่เยาะไม่ซัดนะมันครบเครื่องนะก็ได้หกเสียงนะเห็นไหมอ่าก็ก็เป็นอย่างนั้นนะครับแม่ ผมเองเนี่ยผมได้ใจหลักการ ของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอืมเปิ้นตกลงก่อนไว้เมื่อปลายปีสองแปดนะครับ อ่าในการปริวรรตภาษาเนี่ยนะครับเห็นไหมอ่าเปิ้นบอกว่าอย่างนี้นะครับการที่จะเอาภาษาไทยเนี่ย มาสะกดเขียนนะอ่าเป็นภาษาล้านนาเนี่ยนะครับอ่า หรือที่เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับอืม ก็ทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับเห็นไหมอ่าแบบที่หนึ่งนั้นเปิ้นจะเอาไว้เขียนหลักศิลาจารึกนะครับ เอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับอ่าอันนี้ก็อืมเปิ้นจะเอา อ่า อักษรไทยนะมาเทียบอืม อ่าคือได้ทุกอักขระล้านนานะครับทุกไม้นะครับอ่าทุกเครื่องไม้นะครับแม้กระทั่งไม้กงไม้กังไลไม้อย่างมั่วสบายสบายที่มัน ปรากฏใน เอกสารสำคัญในในหลักศิลาจารึกนะ ก็จะออกมาหมดนะครับไอ้มาอันนี้เฮาบอกโอ้ถึงแล้วเฮาบอกยุ่งแล้วครับเพราะว่ามันยุ่งยากไปนะครับ เฮามาอู้กันแบบที่สองไปเลยนะครับแบบที่สองเนี่ยเปิ้นว่าอย่างนี้นะครับ อ่าเปิ้นบอกว่ายืมเอาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบมาเป็นอักขระล้านนาตำบลพุ่นนะครับแม่มาแล้วก็ประกอบกรรมขึ้นมากับแบบภาษาไทย ผสมประสานกันไปนะครับมาบางครั้งอ่าไม้ หรือสระเนี่ยมันมาตรงมาตัดกันหรือว่าไอ้ของไทยของล้านนาเนี่ยมัน มันบ่เหมือนกันนะครับแม่แม่ ก็สามารถบูรณะคำศัพท์ได้นะครับมาฮื้อหน้าตามออกแบบไทยๆนะครับแม่แม่ แต่เวลาอ่านนั้นนะท่านจะต้องนึกถึงว่าอัน ไอ้กรรมไอ้เหล่านั้นเป็นอักษรล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับแม่แม่อ่าก็อย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมอ่าอันนี้ท่านเห็นเป็นงองูนะครับเห็นไหม <laughs> อันนี้มันเวลาอ่านแบบที่สองนะท่านต้องนึกถึงว่าอันนี้มันเป็นตัวงะงะนะครับ <laughs> อย่างเงี้ยเห็นไหม คนทั่วไป อ่าอันนี้มันอาจจะออกเสียงงอเหมือนกันนะแต่ตัวอื่นๆนะมันมีทำนักนะครับอ่าที่มันจะออกตัวผิดเพี้ยนไปจากภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาไว้ให้คนที่เปิ่นเรียน ภาษาล้านนามาอ่านนะครับมา อ่าอัน คนทั่วไปมันจะอ่านอ่าผิดสำเนียง ของภาษาล้านนานะครับมา อ่านคนทั่วไปนี่ต้องไปอ่านในแบบที่สามบุญนะครับเดี๋ยวเราก็โอ้มกำนะฮะโอ้กันแบบที่สองก่อนนะครับอ่า เอาตัวงองูนะครับมาเนี่ยแม่งองูเนี่ยมาเทียบเป็นตัวงะเนี่ยแม่งะเนี่ยแม่ไม่กากับสระอานะครับแม่แม่ไม่กากับสระอาแม่อ่า ตัวหางมะเนี่ยหางมะกับมอม้านะครับมอม้าแม่อ่า ไม่แก่นะครับอ่าไม่แก่กับสระเอ ตัวตะเห็นไหม ตัวตะนี่อันตัวทอทหารยืมตัวทอทหารมาเป็นนะครับอ่า ตัวตอของภาษาล้านนาเนี่ยนะมันมีสองตัวนะตัวตะกับตัวตะเห็นไหมมันมีสองตัวนะครับอ่า อันอ่าไม่แกะนะครับอ่าสระแอะอ่าอ่าไม่กะนะครับอ่าไม่กะก็เป็นสระแอะอ่าไม่แกะนะครับไม่เป็นไม่แกะเห็นไหม ก็ใส่ไม่แกะแล้วอันนี้มันไม้สองน้อยนี่แสดงว่าอันใส่ใต้ตรงนี้มันก็แสดงว่าอัน ไอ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 แตะเนี่ยนะครับมันมีสองตัวนะครับมาเขาก็เอามาใส่ไม้ซ้ำคำนะครับเป็นภาษาไทยนะเห็นไหมอ่าเห็นไหม อ่านว่างามแตะแตะเห็นไหม <laughs> ไม่ใช่แทะนะครับ <laughs> ไม่ใช่แทะนะครับมาคนทั่วไปมาอ่านว่าแทะเนี่ยงามแทะแทะ <laughs> มันไม่ใช่นะครับมันจะผิดสำเนียงอ่าเป็นภาษาล้านนามันต้องอ่านว่าแตะนะครับอ่างามแตะแตะนะแตะแตะนะครับอ่า อย่างนี้นะเอาไว้ให้คน ที่เรียนภาษาล้านนามาอ่านนะครับมาคนทั่วไปบ่สามารถอ่านได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาโอ้แบบที่สามคำนะครับ อ่าเหมือนนะครับอ่าไม่เก๋อ่าตัวมะนะครับห่อมอนะครับห่อมอมะนะครับอ่า เหมือนนะอ่าทีนี้มันไม่เกลือแล้วมันอันนี้มันไม่เกลือนะครับอ่าเห็นไหม ไม่เกลือในภาษาล้านนานั่นนะอัน เปิ้นใจไม่กี้ก็ได้ไม่เกลือก็ได้เห็นไหมอ่าอันนี้อัน อืมเพราะฉะนั้นมาเฮาต้องบูรณะคำศัพท์แล้วนะให้มันเป็นสระเอือไทยนะครับมาสระเอือไทยเนี่ยเปิ้น เปิ้นใจอันไม่สระอือนะครับมาอย่างนี้อันนี้อันนี้อ่าสระเอือไทยนะครับอ่าสะกดด้วย อ่าตัวละเห็นไหมอ่าถ้าแบบที่หนึ่งเบอร์เขียนนี่เห็นไหมตัวละเนี่ยเห็นไหม อันนี้เขาแบบที่สองนี่เขาเขาหู้เลยว่าอัน เปิ้นเอาตัวละมาเขียนเนี่ยเปิ้นเขียนแทนตัวนะนะครับเห็นไหมอ่าอันภาษาล้านนานั่นน่ะเวลาสะกดด้วยตัวนะโดดๆอยู่ตรงบนเพื่อเขียนเป็นตัวละแตนนะครับ <laughs> เปิ้นมาอย่างอีนะเห็นไหม เขาก็หูว่าเป็นตัวนะแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเป็นตัวบูรณะกับศัพท์มันเป็นตัวนะนะครับเหมือนเห็นไหมได้ละเหมือนนะ อันนี้ไม่แก่นะครับมาตัวปะนะครับมาอันนี้ตัวปะนะครับตัวปะใช้ตัวพอพานนะครับมาเทียบนะครับมาไม้ไม้กะเห็นไหมก็เป็นไม้แกะนะครับเห็นไหม ตัวนี้อ่านว่าแปะนะครับไม่ใช่แพะนะครับอ่านคนทั่วไปมาอ่านว่าแพะมันก็จะผิดสำเนียงนะมันผิดความหมายกันไปแปะอ่าแปะนะแปะก็อ่าเนี่ยไหมแปะอ่า อ่านแต่ภาษาไทยเปิ้นอ่านออกเสียงแพะนะครับ <laughs> มันก็ผิดกันไปแล้วก็อ่าอันภาษาล้านนาเปิ้นเปิ้นออกเสียงว่าแปะนะครับอ่าแปะอ่า แปะนะครับยองนะครับอ่าตัวนี้ยองนะตัวอยนะครับยองเสียงออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับยองตัวนี้มันพิเศษด้วยฮะก็ เว้นไปหน่อยนะครับเว้นขีดขีดไปหน่อยอยนะครับอ่า อ่าอยนะตัวตัวยะนี่เอาอยมาเทียบนะครับอันตัว อ่ะกันย้อนตรงลุ่มนี่เห็นไหมตัวงะนะครับอ่าตัวงะก็งูฮะตัวนี้อ่านว่ายองนะเห็นไหมยองนะครับอยเนี่ย ต้องออกเสียงยอยักษ์ไทยนะยองนะครับอ่าแต่ถ้าเราเขียนนี้เราเอาแบบยองไทยเห็นไหม อ่าถ้าตัวเราเขียนเต้าอี้นะครับเราเขียนเต้าอี้มันก็ ตัวญะเนี่ยมันอ่า โบราณเปิ้นเอาเทียบมาเป็นตัวญะนะครับมันก็จะต้องอ่านว่ายองนะครับ <laughs> เป็นยองไม่เหรอครับเห็นไหม อ่าเนี่ยมันสับสนนะครับอ่าก็ คือใจตามอันที่เปิ้นเทียบมาโบราณนะครับเปิ้นใจอยเทียบนะครับเห็นไหมเขาก็ต้องใจอยนะครับ เขาก็ต้องใจอยเทียบเอานะครับอ่า ก็ ให้มันเป็นไปตามนั้นนะครับยองนะครับยอง อันนี้เหรอตัวตะนะครับ ไม้กอนะครับสระอ้อยไหมอันไม้กังมนเนี่ยเอามาตัวแล้วเห็นไหมแต่แบบที่หนึ่งไปเอามาตัวนะครับอ่าเห็นไหมแบบที่หนึ่งไปเอามาตัวอันนี้เอาแบบที่สองเนี่ยเอาแค่นี้ก็อ่านได้แล้วครับ อ่าไม่ใช่อ่านว่าตอนะครับอ่าตัวนี้มันตัวตะนะครับมาไม้ก่อนะก็อ่านว่าต่อนะครับเห็นไหมเสียงจัตวาเห็นไหม ถ้ามาอ่านว่าตอมันก็จะผิดสำเนียงนะครับเห็นไหมอ่าก็ท่านก็ไปพิจารณากันกันแล้วกันนะครับเห็นไหมเพราะว่าไอ้แบบนี้มันต้องเป็นคนที่เพิ่นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับอ่าคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับอ่ามันมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับอ่า งามแตะแตะเหมือนแปะ ยองต่อเห็นไหมยองมันออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับยองนะครับอ่า งามนะครับงามอ่างามตัวงะไม้กาตัวมะนะครับเห็นไหมงาม ไม้แก่อ่าตัวตะนะครับตัวตะไม้ขอจ้างไม้โทนะเห็นไหม งามแต่นะไม่ใช่งามแท้นะครับงามแต่นะครับอามตัว ต้องออกเสียงตอนะแต่นะไม่เสียงตีนะแต่ ตัวหน้านะครับตัวหน้าอ่าไม้ก่อสระอ้อยไหมอ่าก็เขียนเต้าอี้แล้วก็งามแต่นอเห็นไหมไม้กลางบนนี่มามาตัวอะไรไหมงามแต่นอเหมือนนะครับมาเหมือนอ่าเหมือนฮะอู้กันตะกี้แล้วนะครับอ่าไม้เกลือไทยนะครับมาสระเอือไทยนะครับ ตัวหน้านะครับมาเหมือน ต่อนะครับตัวอ่าตัวตะนะครับ ตัวตะไม้ก่อสระอเขียนตัวเออันไม้กลางบนมานะไฟนะครับมาสระไม้ไก่กับสระไอนะตัวฟ้ากับตัวฟอฟ้า ตัว เอาฟอฟันเนี่ยมาเทียบเป็นตัวฟ้านะครับเห็นไหมไม่ไม่ไก่นะตัว อ่ามะนะครับตัวมะนะครับไม่เสียงโทพิเศษใช่ไหมอันนี้เสียงโทพิเศษแล้วตัวมะนะครับมามะ แล้วก็ไม้ อ่า ไม้ขอจ้างอ่ะไม้โทใช่ไหมไม้ขอจ้างอ่ะไม้โทใช่ไหม งามแต่นอ เหมือน ต่อ ไฟไหม้ใช่ไหมไม่ใช่เหมือนต่อไฟไหม้ไม่ใช่นะ <laughs> อัน อ่ามันก็อ่าคนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้ไหมอันนี้มันเอาไว้ให้คนที่เปิ้น เฮียนภาษาล้านนามาอ่านนะครับเปิ้นก็จะอ่านได้นะครับงามแตะแตะเหมือนแปะ ยองต่องามแต่นอเหมือนต่อไฟไหม้ <laughs> เห็นไหมเปิ้นต้องอ่านอีนะคนทั่วไปจะต้องไปอ่านในแบบที่สามเปิ้นนะครับอ่าอ่านแบบที่สามนั่นนะเปิ้นเปิ้นบอกว่าอีนะครับอ่านายอัน ในข้อตกลงปีสองแปดนะครับเปิ้นตกลงกันไว้ว่าอีนะครับอ่าฮือฟัง เอา เสียงภาษาล้านนาตั้งบนปู้นะครับอ่าอันเปิ้นว่ามาจะได้นะครับก็ เอาภาษาไทยเขียนสะกดเขียนไปอย่างนั้นนะครับแม่แม่ ก็ ก็มันก็ยังว่านะครับภาษาไทยมันเป็นระบบห้าเสียงนะครับ จะมาเขียนไอ้ภาษาล้านนามันเป็นระบบหกเสียงนะครับ <laughs> มันก็ อย่างว่าเอาจะเอามาห้าเสียงเนี่ยมันมันมาเขียนหกเสียงเนี่ยมันเขียนไม่ได้ครบทุกเสียงนะครับเห็นไหมมันก็อย่างว่าอันที่ภาษาล้านนาภาษาไทยบนเขียน อ่าภาษาล้านนามาได้นะก็คือเสียงโทพิเศษอะโทเมืองนะเปิ้นบ่มีนะครับอ่าเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์ฮื้อนะครับเห็นไหมอย่างเช่น อันภาษาอันไทยนะเปิ้นผันได้ห้าเสียงนะครับมีเอกโทตีจัตวาเนี่ยนะครับเปิ้นผันได้ห้าเสียง กากากา กากาเห็นไหมห้าเสียงนะครับอ่าอันภาษาล้านนาเปิ้นมีไม้เยาะไม้ซัดก็คือไม้เอกไม้โทเนี่ยมี สองวรรณยุกต์นี่นะครับแต่เปิ้นใจ หลักการคืออักษรสูงอักษรต่ำสส สลับกันเยาะกันซัดก็คือสละสลับกันใส่ไม้เอกไม้โทเนี่ยนะครับอ่า อ่ามันจะได้หกเสียงนะครับอ่ากับกากากา กา เพิ่มมาตัวนะกาเนี่ยนะเสียงโทพิเศษนะกากาเห็นไหมอ่ามันเพิ่มกาเนี่ยมาตรงเนี่ยเห็นไหม อันนี้แหละแหละคนที่ภาษาไทยเขียนมาได้นะครับมันมาได้มันมาได้สำเนียงนะครับเห็นไหมอ่า แล้วก็อันอ่าเป็นอ่าภาษาเสียงจัตวาบางตัวนะครับที่อันภาษาไทยเปิ้นเขียนมาได้มันอาจจะผิดลักผิดเกณฑ์อย่างภาษาไทยนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็อย่างว่าเขาก็ใจ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับปริวัตินะที่เปิ้นฮ้องว่าปริวัติเหมือนภาษาเวียดนามนะที่เปิ้นใจนะครับเห็นไหมเฮาเรามาคอยเลยนะครับอ่าเฮาเอาปริวัติในแนวของภาษาเวียดนามนะครับเห็นไหมเฮาก็มาคอยนะครับ งามอ่างามนี่ได้ยังอ่างามนี่ได้เลยไหมภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่างามนะครับ งามแตะแตะเห็นไหมอ่าฟังมนนะนะแตะแตะเห็นไหมแต่อัน อันอันนี้ภาษาไทยเปิ้นจะอ่านไว้เลยนะเราเขียนอย่างอี้นะครับเปิ้นอ่านว่าแทะแทะ <laughs> มันต้องเอาตัวเต่าเขียนนะครับมาให้มันแตะนะครับมาเอาตัวเต่าเขียนนะครับมา อันนี้มันอ่าภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าอย่างเปิ้นอ่านว่าแตะเห็นไหมเสียงเอกเห็นไหม อ่านแตะแตะแล้วมันเสียงตีแล้วเสียงตีก็ใส่ไม่ตีแล้วครับมาแตะแตะ <laughs> ได้เลยไหม อ่างามแตะแตะเห็นไหมอ่าอ่าก็ อ่าภาษาไทยเปิ้นอาจจะบ่มีนะไอ้กำอย่างอี้นะฮะก็เขาก็ปริวัติแหละครับเปิ้นเขาว่าปริวัติให้มันได้เสียงตามภาษาล้านนานะครับมา งามแตะแตะเห็นไหมงามแตะแตะเหมือนนะเหมือนนี่ได้แล้วนะครับเหมือนเหมือนนี่ก็อันเดียวกันครับเหมือนเนี่ยเห็นไหม บางครั้งเนี่ยภาษาไทยภาษาล้านนาเนี่ยมันมันก็เหมือนกันนะครับ อ่าก็ มันใจร่วมกันมาเหมือนแล้วนะครับไม่มาอย่างสมัยอ่าพ่อขุนรามคำแหงแล้วมันมันเกิดมาที่เดียวแล้วครับมาเพียงแต่แยกไปทางใต้ แยกมาทางเหนือมาเห็นไหม ก็สำเนียงมันผิดเพี้ยนกันไปบางอย่างมันก็ผิดเพี้ยนกันไปแล้วบางอย่างมันก็เหมือนกันนะก็เห็นไหมก็เหมือนอ่าเหมือนได้เห็นไหมเหมือน เหมือนแปะนะครับมาเหมือนแปะนะครับมาอันบนนี่นะอันอันบนนี่เปิ้นตัวปะนะครับมาไม้แกะนะครับอ่านว่าแปะนะครับเห็นไหมภาษาล้านนาพวกก็อ่านว่าแปะเห็นไหมอันรูปนี่เนาะอันรูปนี่ภาษาไทยแล้วครับมา อ่านว่าแพะนะครับ <laughs> อ่านว่าแพะท่านท่านจะต้องใช้ตัวปอปลามาเขียนนะครับมันแปะมันปอแล้วนะครับมาต้องใช้ปอปลาเขียนนะครับ อันนี้มันภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าอย่างเปิ้นอ่านว่าแปะเห็นไหม อ่าแปะมันเสียงเอกมันเห็นไหมแปะอ่าแปะเสียงตีก็ใส่ไม่ตีเห็นไหมแปะอ่า เหมือนแปะอ่าอันนี้ยองนะครับอ่าอยเนี่ยต้องอ่านแบบ เสียงยอยักษ์ไทยนะครับมาถ้าเขาเขียนอย่างนี้แล้วครับ เสียงอย่างนี้มันจะไปซับสนก็ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยไปนึกถึงว่าอันนี้มันยองก็จริงนะครับอ่านว่ายองก็จริงอ่ะ แต่มันจะเวลาเขาไป ไปเทียบกับภาษาล้านนาแล้วมัน มันจะผิดเพี้ยนกันนะครับมาบางครั้งมัน อ่าเขาไปเขาเขาไปเขียนไอ้ตัวยอแล้วจะว่าได้นะครับมันมันมันก็มันมันจะสับสนนะครับเพราะฉะนั้น อ่าก็ฮือใจอันอยเหมือนเดิมก็เหมือนเหมือนแบบที่สองเนี่ยนะครับตัวอยอ่านเสียงยอยักษ์ไทยนะครับยองนะครับยอง อันนี้เหรอ ต่ออ่าอันนี้เปิ้นอ่านว่าอย่างอ่านว่าตอเห็นไหมภาษาไทยเห็นไหมต่อก็ใส่ไม้จัตวาป่ะเนี่ยก็เนี่ยต่อคือมันเป็นต่อเห็นไหมอ่าต่อ ยองต่อเหมือน งามแต้แต้เหมือนแปะยองต่อเห็นไหมได้เลยไหมท่อนแรกนะครับงามนะครับงามนี่ได้แล้วครับแต่อ่า อันนี้เปิ้นอ่านว่าแท้นะครับอ่านว่าแท้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาต่อเต่ามาเขียนนะครับ เอาต่อเต่าเขียนนะครับมาใส่ไม่ตีอ่าอันนี้มันมันแต่อ่านว่าแต่เห็นไหม อ่าแต่ใส่ไม่เอกอ่าใส่ไม่โทหรอ แต่แต่เสียงโทปกตินะครับ อ่าใส่จุดเหรออ่า แต่เห็นไหมแต่พริกแต่อ่าพริกแต่อ่าอันแต่นะแต่ใส่ไม่ตีก็เห็นไหมแต่อ่าแต่ได้เขียน พันแบบผมนี่ได้ได้กู้เสียงนะครับเอาจุดใส่เสียงโทพิเศษนะครับเห็นไหมอ่าก็ตัวเดียวนะครับอ่า งามแต่นออ่านอได้ยังนอนอได้ละอ่าน ภาษาไทยพวกก็อ่านว่านอเสียงสามัญเหมือนนะเหมือนก็ได้แล้วนะครับ ต่อนะครับอันนี้มันภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าต่อครับอ่าเราต้องใส่ไม้จัตวาเพิ่นต่อ งามแต่นอเหมือนต่อไฟอ่าไฟก็ได้แล้วนะครับมาอันนี้ภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าไฟแล้วครับไม่อันนี้ภาษาไทยเพิ่นอ่านว่าอย่าง เพิ่นอ่านว่าไหม้นะครับไฟไหม้นะครับมาไฟไหม้เห็นไหมมันเสียงโทปกตินะครับไฟไหม้นะครับ อันของภาษาล้านนามันเนี่ยเนี่ยอันแบบที่สองนี่เพิ่นอ่านว่าไฟไหม้ <laughs> เพราะอย่างเพราะอันนี้มันตัวมะนะครับเห็นไหมห่อมอตัวมะไม่ไก่เห็นไหมไม่กอจ้างนะครับ ออกอ่านออกเสียงโทพิเศษแล้วไม่ เสียงโทพิเศษนะไม่เห็นไหมเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับเห็นไหม อันวัดพระสิงห์เปิ้นห้องว่าตีเพี้ยนนะครับเปิ้นห้องว่าตีเพี้ยนก็มันก็คือเสียง ระหว่างเสียงโทปกติไปจนถึงเสียงตีนั่นมาอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับเห็นไหมอันที่ภาษาไทยเปิ้นบ่มีนะในเสียงนี้นะเห็นไหม อ่าไม่ เปิ้นเปิ้นก็เลยบ่เขียนวรรณยุกต์ไว้นะครับเห็นเพราะนั้นท่านก็ต้องไปปริวัติก็คือเปลี่ยนแปลงกันเอาเองนะครับตามภาษาเวียดนามนะตาม ตามตัวอย่างที่ภาษาเวียดนามเปิ้นอ่าอ่าเขียนไว้ฮื้อนะเห็นไหมไม่ อันนี้ไม่เห็นไหมอ่านว่าไม่ผมเองเนี่ยเสียงโทพิเศษเนี่ยผมจะเอาจุดประดับไว้อีไหนไหมไม่ เห็นไหมได้ได้ไหม อ่าท่าน อ่าท่านจะเป็นไอ้ฝรั่งมังค่าอย่างกันแล้วแต่นะครับอ่าที่มา อ่านในภาษาปริวรรตแบบที่สามเนี่ยถ้าท่านเรียนภาษาไทยมานะครับ ท่านก็อ่านไปตามหลักภาษาไทยนะครับยกเว้นนะครับมีข้อยกเว้นว่า กำที่มีจุดอย่างนี้คืออ่านออกเสียงโทพิเศษและโทเมืองนะครับเห็นไหมอ่าโทเมืองนะครับ ไอ้กำตี้ อ ย อย่างอี้อ่านออกเสียงยอยักษ์ไทยนะครับอ่ายองนะครับเห็นไหมอ่าไม่ใช่ยองนะครับอ่ายองนะครับเห็นไหม ถ้าเป็นตัวยอตัวเดียวยอยักษ์ตัวเดียวอ่านเป็นตัวยอนะครับ ตัวยอยอยักษ์ล้านนานะเห็นไหมมันถ้าถ้าอ่านแบบอี้นะท่าน ก็จะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับเห็นไหม ก็อ่านอี้นะครับมา งามแตะแตะเหมือนแปะยองต่อ งามแต่นอเหมือนต่อไฟไหม้ เห็นไหมอ่าเห็นไหมอันนี้คือสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับเห็นไหมอ่าอันอันแบบที่สองแล้วครับ อันแบบที่สองนี่เปิ้นบอกว่าเฮ้อเป็นคนที่เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับมา ถ้าเป็นคนทั่วไปมาอ่านแล้วมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับมาก็อัน เอามาฮื้อคนอื่นมาอ่านแล้วบ่เขียนไว้อย่างแล้วครับเห็นไหมอ่าเปิ้นเขียนไว้ว่าอันเพื่ออันภาษาล้านนาตำบลบุญ สูญหายไปนะครับมาเปิ้นก็สามารถเอาภาษาปริวรรตแบบที่สองเนี่ย สาปริวรรตแบ็กกลับไปเป็นภาษาล้านนาทางบนพุ่นได้นะครับเห็นไหม ก็ มันป้นจุดประสงค์พุ่นแค่นี้นะครับพุ่นเขียนไว้กำกับไว้บ่ได้นะครับมา คนทั่วไปนำมาอ่านแบบที่สามเพนะครับเห็นไหมอ่าก็อ่านไว้อีนะถ้าเปิ้นเฮียนหูภาษาล้านนามาเปิ้นก็จะอ่านไว้อีนะครับ งามแตะแตะอ่าเหมือนแปะยองต่อ งามแต่นอเหมือนต่อไฟไหม้ <laughs> มันเปิ้นอ่านอีนะครับคนทั่วไปมาอ่านมาได้นะมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับมามัน สำหรับภาษาล้านนาพวกก็เขียนได้อย่างอี้แม้บางตัวพวกก็อาจจะ เขียนอ่า ผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับมาอย่างเช่นนะฮะก็ ไม้เกือเนี่ยเห็นไหมไม้เกือในภาษาล้านนาพวกก็ใจไม่กี้ก็ได้ไม่กือก็ได้นะเห็นไหม มันก็อนุโลมเมื่อนะเปิ้นจะใช้ไม่กี้หรือไม่กือมันก็เขียนได้ต่างกันนะแม่ก็ อ่าบางบางที่พวกก็เขียนอ่าภาษาล้านนานะมันเกิดจากมาจากห้าเผ่าพันธุ์หลักๆนะเห็นไหม ไตยวนไตละไตลือไตเขินไตยองนะแม่มันเพราะฉะนั้นมันก็อย่างว่ามันมีหลายเผ่าพันธุ์นะอ่ามันก็เขียน นิยมการเขียนแตกต่างกันไปนะครับอ่า ก็ก็เฮาก็บ่ว่ากันนะเห็นไหมเหมือนเนี่ยเปิ้นใจไม่กี่ไม่กือได้นะแม่ก็อ่านอย่างนี้เห็นไหม ก็อ่านว่าอย่างนี้นะอันในภาษาล้านนาเห็นไหมอ่าก็งามแตะแตะเหมือนแปะ ยองต่อ งามแต่นอเหมือนต่อไฟไหม้เห็นไหมอ่าก็ต้องอ่านอย่างนี้นะแม่ของให้ท่านไป ฝึกปริวัตินะครับอืมเพื่อให้ไป ให้คนอื่นได้หู้ในหันภาษาของเฮานะครับแม่แม่ท่านจะเขียนอย่างใดก็เป็นเรื่องของท่านนะครับอืม ท่านก็ไปคิดกันเอาเองนะครับอ่าก็ ก๋านปริวรรตภาษาล้านนา ภาษาในโลกนี่นะ เปิ้นก็ต๋ามตี้ผมอู้ไปเบื้องต้นนะครับ เปิ้นก็มีก๋าน เปิ้นเอาภาษาอื่นมาเขียนนะครับ แล้วเปิ้นก็เปลี่ยนแปลงเนี่ย เปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ หันก่อ ก็สุดแล้วแต่ใผจะเขียนนะครับ หันก่อ ก็เป๋นลิขสิทธิ์ของท่านนะครับ แต่แบบตี้สามเนี่ยมันเป๋นแบบของ กิ้น สิงห์ เคอาร์ ก็คือผมนี่นะครับ ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ ว่าก๋านเขียนแบบนี้มันจะได้ครบทุกเสียงนะครับ ได้กู้เสียงนะครับ หันก่อ ในภาษา หื้อเอาภาษาไทยมาเขียนเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย สามารถหื้อคนทั่วไปในโลกนี้อ่านได้นะครับ อ่านได้แล้วมันได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับ หันก่อ มัน มันอย่างอี้นะครับ อันนี้ตี้ผมคิดค้นขึ้นมานี่นะครับ หันก่อ ครับ ขอให้ท่านไปพิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมขอ ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ